แล้ววันที่มีเรื่องน่ะที่ขับรถมาล้อมผม
ใช่ค่ะ
เขาล้อมคุณ
น่ากลัวมากอ่ะ
พูดอย่างง่ายๆถ้าเมียผมตกใจช็อกเป็นอะไรไปใครรับผิดชอบ
อ้าวกูผายปอดได้
เนี่ยเราต้องฝึกผายปอดไปช่วยเหลือคนได้เพราะเราช่วยสังคมได้แล้วมาแซบจ้างที่ช่วยเหลือสังคมเยอะ
เหตุปัจจุบันทันด่วน
อุปกรณ์ ยาเยอะอะไรมีหมด
ช่วยเหลือสังคมได้
ครับ
กุ๊บคุณนะช่วยเหลือสังคมยังไง
ผมก็มีครับ ถ้าเกิดเรื่องโดยที่กระทันหันมีอุบัติเหตุผมก็ต้องช่วยผมก็โทรให้รถโรงพยาบาลมารับเลยหรือหน่วยกู้ภัยมารับเลยคือจบ
หน่วยกู้ภัยให้มารับ
ครับผมถ้ามีเกิดเรื่องอะไรขึ้นมา
เบอร์อะไรหน่วยกู้ภัยเบอร์อะไรฮะ
11 12
11 12ครับมึงจะสั่งพิซซ่าให้พ่อกินเหรอ รู้อันนี้พิซซ่า
1669
ใช่ครับ
เดินโลกกตัญญูมารับได้อะไรได้
ถูกต้องครับ
ครับผม
บางคนบอกโอ๊ยเบื้องต้นผมช่วยเหลือคุณได้ถ้าเป็นจริงขึ้นมาคุณช่วยแขนขาหักเพราะพวกคุณแน่คุณทำไมไม่ให้คนที่ว่าทำเป็นดูแลการป่วยเป็นต้องให้เขาดูแล
เฮ้ยผมไม่เคยไปแตะเนื้อต้องตัวนะ
คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง
เอา
เฮ้ยอย่ารีบไปสิ อย่ารีบไปสิ
เคี้ยวก่อนไปเคี้ยวก่อน
คุณจะรีบไปสิผมกำลังจะลุกไปคุยคุณอยู่แล้ว
คือ
เนี่ยพอคุณรู้จังหวะคุณหนีผมเลย
ผมไม่ได้หนีผมมาดูแลเมียผม
เหมือนคุณรู้ว่าเรื่องนี้ผมเอาแน่ คุณหนีปึ๊ดเลยออกล้อฟรีเลย ไม่เอาสิ
มองเมียผมทำไม
ไม่ได้มองมองมึง มองมึงนี่หน้าเหมือนปีเสียทุกทีเลยนะ กูจะเอาออกอยู่แล้วเนี่ย
เหมือนปีเสียมันก็ต้องถูเลยมันต้องถูถูถู
มีแต่ปากไม่มีตูด
อันนี้เคลียร์เรื่องผมดีกว่าเรื่องวินดีกว่า
อันนี้เคลียร์ตามตรงเลยว่า
วันนั้นคุณล้อมผมทำไมเพื่ออะไร
อยากจะรู้ว่าในคลิปเนี่ยคุณบอกว่าน้องแนนเป็นเมียคุณ
ค่ะ
ไม่แน่ครับ
อันนี้ผมได้ทราบข่าวว่าอย่างบริษัททั่วไปเนี่ยเขาบางทีช่วงโทรมาเนี่ยบอกว่าจะมารับกี่โมงคะ ผมไปรับคุณได้แต่คุณบอกว่าคุณเป็นเมียผมนะ
นี่เลยแบบนี้เลย
ไปเจอมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วเนี่ยเขาจะเล่นงานผม
ใช่
จริงๆแล้วคุณเป็นอย่างนั้นไหม
ไม่มีหรอกพี่
ใช่ครับผมเป็นผัวเมียกันจริง
ผมไม่เชื่อยังไงผม
เดี๋ยวผมถาม
ผมเป็นผัวเมียกันจริง
ๆพิสูจน์ได้ไหมพิสูจน์ได้ไหมฮะ
พิสูจน์ยังไง
ถ้าคุณเป็นผัวเมียจริงคุณ
แต่งงานไหมจดทะเบียนไหมคุณเอาใบทะเบียนสมรสมาให้ผมดูเนี่ย
อยู่ที่บ้านครับ
แล้วผมจะยอมกราบเท้าขอโทษคุณ
กราบวันนี้เลยกราบวันนี้เลยดีกว่าไหมกราบวันนี้เลย
คุณอย่าขึ้นมึงได้คุณอย่าขึ้นง่าย คุณอย่าขึ้นง่าย
ไปเคลียร์เขากลับเลยเคลียร์เขากลับเลย
ขอดูใบ
อยู่บ้านครับอยู่บ้านครับ
แล้วคุณมาทะเลาะกันขนาดนี้คุณไม่เตรียมมาล่ะพกมาสิคุณพกมา
ทะเบียนสมรสผมต้องมาอวดคนนู้นคนนี้ด้วยเหรอ
มันไม่จำเป็น
เอาแต่วันนี้มันสำคัญไง
มันสำคัญมันเกี่ยวเรื่องวินกับบริษัทผมบริษัทกรุ๊ปกับวินเนี่ย
เอานี่มันงานแถลงข่าว
พ่อมึงตายกันถึงมาแถลงข่าวที่เนี่ยกันเนี่ย
คุณด่าพ่อใครคุณด่าพ่อใคร
คุณยังไง
ผมไม่เคยละล่าล่วงเกินคุณเลย
ผมก็ไม่เคยอะไร ลุมอ่ะอารมณ์อ่ะโธ่ อะไร อะไร
ใจเย็น
คุณห้าม กูบอกแล้วรูปร่างมึงได้เปรียบเขา
เป็นไง
เอางี้
ปิวยังลูกหมามึงอะ
เดี๋ยวทำไมเหนื่อยแล้วฮะ
เปล่าครับผม
ท่านจะได้รับความสนุกสนานได้ที่นี่ที่เดียว Rightcomedy
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับท่านอยากให้เราถกประเด็นไหนล้อเลียนอะไรนะครับเขียนคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะครับเราจะจัดให้เต็มที่รับประกันความฮาสนุกสนานอย่างแน่นอนครับ